ปื้ย สมบูรณ์ว่าเห็ดปวกใหญ่อีก
เจ้าไป
เฮาบ่ฮู้ไม้เนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
มาแบบ
ขับรถมาพ้อซื่อๆ เลย
จ้ะ อ่ะ ขาเพิ่นคือ
บานหมด อุ้ย มีอยู่ เล็มๆ เอาคือเขาแล้วเนาะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสาวหมิวน้อยอีสานบ้านนาจ้ะ วันนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะ มาพบกันในวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 แล้วจ้ะ ใกล้สิสิ้นเดือนเนาะตากล้อง
แม่นครับผม
มื้อนี้เฮามารอทางไม้ป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลไหคา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะ พี่น้องซองเอื่อยๆ เนาะ
แม่นครับผม
แล้วก็พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ได้เห็ดปวกเนาะตากล้องเนาะ เมื่อวานเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้หมิวน้อยก็เลยสิลองมาเลาะเบิ่ง แต่ว่าบ่ฮู้ไม้ดอก บ่ฮู้ไม้เห็ดปวกเนาะ แต่ว่าเทื่อหมานเนาะ
แม่นครับผม
ไปลุ้นกันเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สิโชคสิหมานเห็ดหยังแหน่ ไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับผม
แรกแหกหมานของเราเป็นเห็ดกอเนาะ
แม่นครับผม
น้องทาน ดีราคาไป จังสี เอาไข่เนาะ กล่องเขาคือเป็นหมวก น้องทาน นี่ตะก็
งามกว่ารอบก่อนที่เฮามาอยู่เนาะ
งามกว่า
นี่เพิ่นยังเป็นจุ่มแน่
ยาวไปพุ่นเลย
แม่นหมดบ่นะ
แม่นจ้ะ เลี้ยงไปเลย เห็ดถ่านก็ออกดีคักเนาะ
แม่นครับผม
พี่
อันนี้พอเห็ดปวกกับเพิ่นเนาะ
เห็ดปวกสิพอว่า โอ้ย แต่มันบ่เอาดอกบานแฮงพี่ นี่แม่นบ่เลยตัวนึงกันได้บ่
ที่เหลือเขาคือเก่าละ จุ่มมันหลายเนาะ
ออกใหม่ดิ ปุ่นปุ่นนั่นแหละ โอ้ย
มีอีกบ่
ต้องเปิดได้ จุ่มเพิ่นก็อยู่ไกลเลยล่ะ
ขาเพิ่นใส่ในได้เนาะ
จ้ะ เห็นก่อนเนาะ
แม่นครับผม
เป็นหมู่
เป็นข้างในอีกดอกหนึ่งไม่ได้
จังเอา ตัวอยู่นอกก่อน
เฮ้ย นี่ดิคือว่าเก็บวางนี้แล้วกันดอกนึง
มีหนองเพิ่นนำ ชาโค
เห็ดชาโค
ฐานตัวนี้แต่บ่ได้บานแห้ง จุ่ม ออกเป็นหมู่โอ้ย ไม้อีสิอุ้ยติงอันนั้นบ่ นี่เขาบอก
นี่บ่
จ้ะ นี่
นี่จุ่ม
หนึ่งดอก หนึ่งดอกดอกหนึ่ง พี่ บ่เอาเฮ้ย ตัวนั้น เด้ มีจุ่มมีบานเนาะ
มีครับผม
เลือกเอาจ้ะ
จะมีบอลออกก่อนออกรุ่นนะ
จ้ะ เลือกเอาเนาะ
แม่นครับผม ว่าในจุ่มนี่นะเพิ่นยังมีอยู่เนาะ
จ้ะ
เด้
มองนี้ก็ใช้พี่น้องเพิ่นบ่เห็นเลยนี่
แล้วทางเข้าไป
บานขนาด
เขาเก็บอาหารเนาะ
จ้า
อาจจะเลิกย่างเลยเข้าไปเลยว่าจ้ะ
ทานก็เอา
เมื่อคืนนี้เนาะ
จ้า นี่ดิ
จุ่มอยู่
ใช้จุ่ม
นี่ข้างนอก ได้บ่
ได้ พี่ดู เห็นจุ่มเพิ่น เห็นแต่ขาขาวๆเนาะ
แม่นครับผม ได้ไหมล่ะดอกนี้ได้ปะ
บานเกินเอามาไล่หรอก
เอามาได้
จ้า ที่ออกมาทางพี่ โอ้ยใหญ่แมงมุม
เออเพิ่นออกเพิ่นก็ออกเป็นยอมอยู่เด้อ
แม่ พูดเห็นบ่
คุณเด้ ขาเหงาโอ้ตัวนี้เด้ เปิดมัน จะมีดอกเอาได้บ่หรือสิบานหมดอุ้ยมีอยู่ สิเล็มๆเอาคือเขาแล้วเนาะ
ดอกใหญ่บ่เอา
ดอกนี้เพิ่นอยากออกดำๆเนาะ
จ้า เป็นเหงาพี่ เป็นแผ่นเลย แต่ว่าสีมันอาจจะบ่โดดเด่นปานใด
แม่นครับผม แต่รสชาตินี่บ่ต้องเป็นห่วงครับผมเห็ดถ่านแซ่บคือกันนะแม่น้อยเนาะ
แม่แล้วแต่ผู้มักอีกคือเก่า ผู้มักก็ว่าแซ่บผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บเนาะ
แม่นครับผม แล้วคนจะมักเห็ดบ่คือกันเนาะ
จ้า โอ้โอ้ แต่ว่าเพิ่นเป็นถ่านน้อยบ่แม่นถ่านเลือดบ่แม่นถ่านใหญ่เนาะ
แม่นครับผม แม่นครับ
ปาดขาเพิ่น เพิ่นก็งามในแบบของเพิ่นอยู่ งามในแบบดำๆของเพิ่น
แม่นครับผมแต่เป็นถ่านเดียวตัวหนึ่งดอกมันสิดำกว่านี้อีก
จ้า ตัวนั้นเป็นถ่านใหญ่เนาะ
แม่นครับผมดอกใหญ่ๆดำๆใช่ไหมตัวนี้นี่ถือว่างามอยู่นะแม่น้อยเนาะ
จ้ะ อันนี้
ได้บ่ล่ะอะไรจักดอกบ่ มันดิบ่หนาแม่นหมดซั่นแม่น
แม่น
เล็มๆเอา เอาตัวดอกที่ได้ เพิ่นบานก่อนที่แล้วบ่มีคนเห็นเพิ่น
จ้ะ บาน พี่ไอ้
ได้บ่ ว่าพี่น้องเห็ดตัวนี้ถ้าบ่สังเกตก็บ่เห็นนะแม่น้อยเนาะ
แม่น
สีกลมกลืนให้นะครับผม
ดำๆ มาเด้อ โอ้ย
ได้บ่ อันนี้พี่น้อง
ตัวนั้นได้บ่หลังข้าง อันนี้
แล้วมันคือดำได้บ่ล่ะแม่น้อย เอาอยู่บ่บ่เอาดอก
บ่เอาพี่
อันนี้ตัวนั้นได้อยู่
จ้ะ สอง
ข้างในดิ
เปิดเบิ่ง ดอกใหญ่เบิด ได้ดอกไม่น้อยว่า
เพราะว่าทั้งดอกเพิ่นดำแล้วเนาะ
เพิ่นใหญ่แล้วหลังเพิ่นแม่นจ้ะ ยับออกมาอุ้ยอยู่นี่งามเนาะ
แม่นครับผม ขนาดว่าดอกใหญ่เพิ่นยังเป็นจูมใหญ่เนาะ
จ้ะ อยู่นี่ออกรุ่นบ่จ้ะ ถือว่าจุ่มได้นี่
แม่นครับผม ใบตองแม่นเพิ่น
แม่น
ตัวนี้ก็น่าจะแม่น
นี่นี่ก็แม่ นี่ดิ
จูมงามอยู่นะ แต่น้อยพี่น้อง
นี่
ดอกรุ่นคือมีหน่อยว่านะครับ
จ้ะ
ว่าดอกเพิ่น ยังน้อยแห้งอยู่นะ
อุ้ยนี่นี่นี่ก็มันบ่นี่ ซ้ำนี่ตีพอดีเฮ็ดทาน เพราะว่าถ้าบานไปอีกกว่านี้เพิ่นก็ ดำ คือทางที่นะ
ทางผลก่อนบ่
โอ้ เป็นไง ธรรมดา นี่คันดอกใหญ่จั่งซี้เราก็บ่เอาเนาะ
แม่นครับผมไปเพิ่นเป็นเสือ
ใหญ่แฮะ
ปีหน้าเราก็เดี๋ยวมาเก็บอยู่นี่คือเก่าแหละ นี่
แม่นอยู่บ่
นี่ทางไหน
อุ้ย ขอ
เดี๋ยวเขาทางพี่ก็ได้มาทางพี่งมพี่
แม่นเนาะ
แม่ เห็ดถ่านของแท้ดอก จุ่มออกสี
อุ้ย
เนาะยังมีอีก
สองดอก
สองดอก ตัวของยังเห็นดอกเดียวมันอยู่ติดกันเนาะ อะไรวะนะตัวนี้ ตัวนี้ก็สองดอกเลย
คือกัน ถึกนี่ ที่ดิ แถวเป็นแนวกันเลยเนาะ
ได้เนาะ
จ้า ได้อยู่
ตัวนี้ก็บานงามบ่แม่นบานเทาเนาะแม่น้อยเนาะ
ยังงุ่มอยู่ คือว่าได้
ดิแม่นบ่
แม่นนี่นี่ จ้ะ ดี นำทางเลยเนาะ
แม่นครับผมอยู่ทิศทางเลย
ที่แรกว่าสิ กลับแล้ว เอ้ยมาพอโมนี่
ถ้าเห็นดอกหนึ่งมันสิออกต่อๆกันอยู่เด้
แม่น ออกเป็นหมู่เนาะ
แม่นครับผม
พี่ อู้ตัดขาหมอน เห็นแล้วบ่
พี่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 
หืม
พี่พี่พี่
อืม
คือไหนก็ได้นะ
เอาเด้อ นี่ก็บ่เอา
นี่ดิ
เดี๋ยวส่งรุดดา
ส่งขี้
รุดตูด
หมดแล้วปะ หมดแล้วเนาะ
จ้ะ เอาสีดำแล้วมาสีขาวบาด ผลไก่ๆกันเนาะ นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่า
งามอยู่เลย
จ้า โอ้โอ้
สิได้เล่มๆเอาน้ำมีดอก เอาบ่ได้ก็มีครับ
จะลายสวยถึงมันเลย เป็นเสือต่อไป
ดีบ่
ว่าดินจะแซ่บ เอาได้บ่
ได้อยู่
จ้า ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง แกง ลูกชายแฮง คือว่าแกงเห็ดให้กิน
ใส่มากินแกงเห็ดแกงหน่อไม้พี่น้อง เห็นไหมน่ะ
ดอกเพิ่นคือใหญ่คือหนางามแท้เนาะ
แม่นครับผม
เห็ดปวกบาดนี่ ปวกใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
โอ้ย พ้อนำเพิ่นละจ้า หาดอก <laughs> เบิ่งดอกกะอันนี้ก็โล ถืกเจาะเนาะ
ถืกเจาะไปเลย
เฮาบ่ฮู้ไม้เนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
มาแบบ
ขับรถมาพ้อซื่อๆเลย
จ้ะ อ่ะ ขาเพิ่นคือสิบ่ยาวดอก อุ้ย อยู่หน่อยเนี่ยมาว่าแต่เห็ดเบื่อ ว่าแต่เห็ดกินบ่ได้ น้ำโพนน้ำอันนี้ พุ้นทางพุ้นดอกหนึ่ง ดอกพุ้นสมบูรณ์แบบกว่าหมู่ นี่ เนาะ ปื้ย สมบูรณ์ว่าเห็ดปวกใหญ่อีหลี ป๊าดงามแฮงจ้ะ น้องดำเอาเนาะ
แม่ครับผม
เพราะว่ามื้อนี้มาป่าบ้านน้องเมฆดนๆได้มาหาจ้ะ นานๆได้มา
ว่าแต่ดนแล้วเดือนหนึ่งเพื่อนหนึ่งสับ
แม่น ได้ล่ะ
นี่
เราเคยเก็บจ้ะ น้องดำปวกตาไปนี่ นิดนึงเฮา อุ๊ย โอ้เพิ่นถือจอ เอาขาได้บัด
ถือจอ
<laughs> ถือจอหมวกหลุด
ดอกงาม
จ้ะ นี่
ขายาว
เห็ดปวก
ปวกกลาง
เอ้า ปวกใหญ่คือเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
ปวกใหญ่เฮาก็ปวกจักดอกห้าดอก เอาปวกกลางไป
หกดอกก็เห็ดปวกตามเนาะ
จ้ะ
เต็มโพนเลย
จ้ะ แต่ว่า ฝนอยากห้ำเพิ่นแน่เนาะ
แม่นครับผม
ดอกเพิ่นก็เลยอยากแบบ
อมน้ำเนาะ
จ้ะ ป๊าด หน่อยสิออไปให้แม่เฒ่ากิน ให้ยายเฒ่ากิน ย่าเฒ่า ย่าทวด อยากกินเห็ดปวกใหญ่เพิ่นว่า
บ่มี
อดเอาก่อนเด้อเนาะ
หาบ่ได้เลย
ผู้เฒ่าคืออยากเพิ่นว่า
ตั้งใจมาเห็ดปวกนำเลยเนาะ
จ้า มาพ้อเห็ดถ่านก็เลยเอาเห็ดถ่านนำแน่ โอ้ย คิ้วเห็ดอันนั้นละบัดนี้
เห็ดไข่
เห็ดไข่ปวดหัวจิ๋วเลย
เพิ่นอันนี้เนาะเพิ่นเปื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ อยู่โพนคือกัน
นั่งก็กินโดนๆก็ปวดหัวนะพี่น้อง
จิ้วเลย จิ้วเลย
ถึงลมเอาบ่ได้ดอก
แม่น
ถึงลมเพิ่นอันนี้แฮง
บ่เอา เพิ่นอันนั้นนำแหน่ติล่ะ ถืก ใบตองปิดเพิ่นเด้ แม่คือบ่ทันเห็นเนาะแม่ยายกิก
เรื่องนั้นเห็น
เพิ่นทั้งเรื่อง
เห็นผู้เขามาเก็บเห็ดนะเห็นพ่อกับแม่
บ่ทันเห็น
แต่ว่าท่านเห็นพ่อกับแม่มา
ตาดักอยู่โฮมเฮ็ดก่อน เอ้ย งามแฮง คันแม่นมื้อวานเนาะคือสิมีแต่แบบเป็นจูมแบบอันนี้เลย
ครับผม
เห็นเห็ดปวกใหญ่ออกมันก็อยากออกคือกันเพิ่นว่า
แต่สิบ่เก็บบ่ค่อยบ่สิบ่
สิบ่เอาจังได้ เฮ็ดแห่งหายาก มีเฮ็ดหยังให้เก็บก็เก็บไปเนาะ
แม่นครับผม
กลัวเพิ่นสิเกิดมาได้นี่โอ้ย
อย่างหนึ่งถ้าบ่เอาถ้าแม่นถ้าไปห่มหน้าเราก็บ่รู้ว่าเห็ดสิออกบ่เนาะ
แม่เฮาอาจสิบ่ได้เนาะ
แม่น เห็ดบางห่มก็บ่ออก
เพราะว่าบ่แม่นถิ่นเฮาเด้นี่ทางน้องเมกนี่ ถิ่นเฮาต้องอยู่น้องจอง
ถิ่น ของพ่อกับแม่
ใช่ อ๋อถิ่นนี้น้องเมกเนาะ
แม่น
ปกติก็มากับแม่ละจ้ะ น้องเมก
ปกติมีหน่อย ครับตะกองก็
ที่ส่วนแม่
อาศัยบารมีพ่อกับแม่
<laughs> น้องเมกเนาะ
แม่น
เอ้ย
นี่เสียงรถ
คันนี้แม่นบ่
แม่นบ่มีหน่อยบ่
บ่ฮู้ แต่ว่าตอนนี้เก็บก่อนนะจ๊ะ บ่แม่น
บ่แม่นดอก
เที่ยงรถไปอยู่ทาง
แล้วทางนี้ก็พี่น้องก็กำลังเริ่มมาแล้วเนาะ
ทางนี้สิเอาได้บ่
เอาได้อยู่
โอ้เป็นสันเลยเด้อตะเกาะ
เอาได้บ่นะ
มึง
สิเล็มๆเอาคือเก่า
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยบ่มีหมด เอ้าก็น่าสิว่าบ่มีหมดงามโอ้ย
กำลังไต่ออกมา หมด คันเนาะ
แม่นคันขนาดนั้นบ่เฮาเก็บพี่น้องจองมื้อ
หมดแดงดีนี่ เห็นตามต้นจูบเนาะ
จ้ะ หวานที่สิงามแฮะ
คืองาม
ถือฝนเบิดคืนเด้
ฝนเมื่อวานก็ถือว่าตกแห้งอยู่เด้เนาะ
ตกแห้งค่ะพ่อโล
ลมพร้อม
จ้ะ
ลมมืดมือได้เนาะเมื่อวานนี้เนาะ
ไปเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมจ้ะ ดูขาน้องก่อนนะ ว่ายาวแค่ไหน
ขายาวเนาะ
แกงใหญ่เลยเดี๋ยวนี้ ว่าแต่ย่าเฒ่าสิได้กินเนาะ คนหนุ่มก็สิได้กิน เพิ่นว่าหมกก็แซ่บเนาะ
แม่นครับผม
ใหญ่เฒ่าเพิ่นว่า
ใส่ไข่
ใส่น้ำบ่
หมกใส่ไข่
ดอกเพิ่นอยากอันนี้แน่ก็สิบ่เอาเด้อจ้ะ
ไม่น่าเคยกินอยู่บ่
บ่
แต่ก่อนก็บ่เคยคือกัน
พูน เป็นสันเลยอ้อมโหนเนาะ
แม่นครับผมแต่ว่า
อันแม่นเฮ็ดปวกใหญ่เนาะตะกล้อง เอ้ยสิเฮ็ดจังไดนี่เก็บ
เก็บตัว
<laughs>
หรือว่าแม่น้อยสิจั่งใดแม่น้อยสิเบิ่งซื่อๆ
นั่งเบิ่งก่อนแหละย่างเบิ่งก่อนติ
เห็นไว้แล้วก็ย่างไปหาเห็ดอื่นบ่ กลับมาก็บ่ได้เก็บ
<laughs> คันแม่นเห็ดปวกใหญ่ก็สิงัดจนเมื่อย
เป็นยังไง
เวลาเนี่ยมันเขามาเห็นจุ่ม นี่แก่งนี่แหละนุ่มเนาะ
แม่นครับผม
จุ่มนี่
อันดอกเพิ่นอยากอมน้ำแน่ ของเช้านี้ก็ตกบ่จ๊ะเช้ามืดนี่เนาะ
แม่นหอมห่วยๆเลยเห็ดปวกไก่หน่อยก็ได้ปวกไก่หน่อยก็หอม
มีเห็ดปวกไก่กลาง
เนาะ บ่แม่นหน่อยได้นี่กลาง นี่มีหมดพอมีเจ้าของเพิ่นพอ วิทย์มื้อนี้ไปเอาบ่ได้เลยนี่ ปวกไก่กลาง กินเห็ดไข่ วิ่งล่ะ
เริ่มปวดหัวแล้ว
ที่แรกหอมยางเขามาเบิ่งแม่นอีหลีแต่ว่าเพิ่นเปื่อยเนาะ
ไป
จ้ะไป
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาพากลับบ้านนะแม่น้อยเนาะ
จ้า
ครับพี่น้อง มาดูผลงานมื้อนี้ครับผม
เบิ่งแน่โอ้ยเห็ดปวกก็บ่พอหาดอกเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าบ่ค่อยหูโพ่นจ้ะมาแบบอาศัยหมาน <laughs> แต่ว่าก็มาได้เห็ดตาลน่ะก็เป็นเห็ดปวกไก่หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้ออกจากป่าน้องจองมาป่าน้องเมกจ้ะแต่ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะดีกว่าเฮามาแล้วก็บ่ได้หยังเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
นี่ถือว่าหมานอยู่จ้ะเห็ดปวกก็ได้แกงอยู่เด้อรวมกันใส่กับเห็ดปวกไก่หน่อยเฮานี่
ก็ถือว่าได้ว่าโอ้ได้เอาไงได้เนาะแม่น้อยเนาะ
ไก่หน่อย
บ่หน่อยได้นี่
เดี๋ยวโอ้จ้ะไปใส่เห็ดปวกนี่น้ำแน่โอ้ยแซ่บ <laughs> ปวกตาบได้ดอกหนึงหมวกรุดซ้ำ
แม่นครับผมถือเจาะ
จ้าก็สิได้พากลับบ้านเนาะผลงานโดยรวมก็ถือว่าหมานพอดีอยู่ได้กินอยู่จ้า ผลงานแม่น้อยพาเขาปลาหาเห็ดก็ถือว่าหมานจ้ะ เป็นเห็ดถ่านเห็ดปวก เห็ดปวกใหญ่เฮาก็ได้นี่แหละ มึงสิเอาให้เบิ่งเนาะจ้า พุ่นน่ะดอกนี่
เห็ดปวกใหญ่อีหลี
จ้า ใหญ่อีหลี นี่คันแม่นบ่ถือกิน แต่ถือว่าหมานพอได้แกงจ้ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวน้อยนำแน่เด้อจ้ะ มิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้า เอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าว่ามิวน้อยสิพาไปไม้ใดเฮาสิโซสิมานเฮ็ดหยังแหน่จ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม